ค่าตัวน้องอั้มนะ สร้างหนังได้หนึ่งเรื่องอ่ะ ค่าตัวอนันดา ซื้อคอนโดแถวทองหล่อได้หนึ่งหลังเมื่อกี้ก็บอกพร้อมรถด้วย ค่าตัวผมก็ ปลูกกระท่อมได้หนึ่งหลัง คือหนึ่งเลยคือ เวลาเรา น้อยมาก แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็ไปทำตลาด อะไรอย่างนั้นแล้วก็ยังสนุกกับการร้องเพลงอยู่ก็ทัวร์คอนเสิร์ตไปเรื่อยมันก็เลย ก็มีหนังเข้ามานะแต่เราอ่านบทแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ไม่ใช่อ่ะเราก็ปฏิเสธไป สามเรื่องความจริงมันก็มีเรื่อยแต่ไม่เอาดีกว่าเราก็รอคือแล้วก็มีโปรเจกต์กับตัวเองไงคืออยากจะเห็นคนหัวเราะเราทั้งน้ำตา มันก็เลยมีเป็นอันนี้ที่มันค้างคาเราอยากทำให้ได้ไงซึ่งเราเคยทำแล้วในรายการแต่มันชั่วแวบชั่วแวบอะไรเงี้ย
แต่ได้ระดับซุปตามาเลยถ้าสมควรถามแบบวางงบไว้เท่าไหร่หลายคนจะบอกโอ้เป็นแบบ หลายสิบ
ค่าตัวน้องอั้มนะ สร้างหนังได้หนึ่งเรื่องอ่ะ ค่าตัวอนันดา ซื้อคอนโดแถวทองหล่อได้หนึ่งหลังเมื่อกี้ก็บอกพร้อมรถด้วย ค่าตัวผมก็ ปลูกกระท่อมได้หนึ่งหลัง
เรียกว่าทุ่มเต็มที่
ทุ่มเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นมันต้องออกมาดีที่สุดเพราะมันเป็นแนวพีเรียด ฉะนั้นแล้วทุกอย่างเราบอกทุกคนว่าต้องเต็มที่กับงานแล้วก็ ให้ภาพออกมาดีไม่ใช่หนังตลกแล้วภาพออกมามันอะไรอย่างนี้ หนังตลกจริงแต่ว่าภาพมันก็ต้องโอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ ให้ อย่างน้อยก็ต้อง เอาน้องเข้ามาแล้วเนี่ยภาพต้องดีด้วย
กดดันพี่เท่งไหมครับผมแนะนำไงบ้างคะพี่หม่ำ
พี่หม่ำให้คำแนะนำตลอดครับผมนะฮะเราก็ดูผลงานของพี่เขาแล้วก็มาศึกษาหลายอย่าง ดู เป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วดูทุกเรื่องดูทางภาพดูทางมุกอะไรอย่างนั้น
จริงๆพี่เท่งกดดันไหมครับว่าด้วยพระนางและด้วยงบประมาณที่สร้างมันยิ่งใหญ่ไปหมดเลย
ไม่กดดันนะ คือกดดันที่แรกว่าจะติดต่อน้องเขาได้ไหมนั่นคืออันดับแรกเลย พอติดต่อน้องเขาได้ทุกอย่างมันเปิดหมดแล้วพอมันเปิดแล้วความกดดันใน งบทั้งหมดทั้งมวลมันไม่มีแล้วทุกอย่างมันเปิดหมดแล้วเรามองเห็นภาพที่ว่าเราจะ ทำกันยังไงให้มันออกมาดีที่สุด
เรามีคุยกับพระนางไหมว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจเล่น
เพราะอย่างน้องก็พูด คือผมส่งบทไปให้แล้วน้องก็อ่านบท พออ่านปั๊บเขาก็พับบทพับเพื่ออะไร พับเขาหยุดขำ
หน้าแรก
แล้วก็อ่านอีกพับอีกหยุดขำทุกคนเลยว่าจะเป็นน้องอั้มน้องอนันดาอะไรเงี้ย เมื่อกี้อนันดาก็บอกพี่เท่งทำไมอ่านแล้วรู้สึกว่า เนื้อเรื่องเดินเดินเรื่องเร็วซึ่งเราก็บอกน้องว่าเราไม่อยากให้เห็นหนังของเรามันเอื่อยมันช้า เมื่อเราจะเข้าเรื่องสักทีอะไรเงี้ย ทุกอย่างเรื่องจะเดินตลอดโดยมีมุกแทรกซ้อนตลอดเลย
แต่นางเอกเขากลัวว่าเขาจะไม่ขำเรามีการให้ทริคยังไงบ้าง
น้องเขา สปิริตดีมากเลยนะน้องเขาจะให้ มีใครบางคนมาติวเขาหน่อยเขาก็บอกว่าเป็นห่วงเรื่องตลกซึ่งเราก็บอกอั้มแล้วว่า น้องไม่ต้องกังวลนะไอ้เรื่องตลกที่มุกที่วางไว้เนี่ย หรือพี่จะวางจังหวะให้เองอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะเห็นภาพของอั้มเนี่ย มีอยู่ช็อตหนึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน ผมให้น้องก็เล่นช็อตนี้ แล้วผมมั่นใจว่าช็อตนี้ อั้ม พัชราภาเนี่ย ฮา
การันตีเลย
การันตีฮาเลย
แต่ไม่บอก บอกไม่ได้
ไม่บอกไม่ได้บอกไม่ได้ทุกอย่างไปหาคำตอบ
ลอยกระทงนี้ได้ดูแน่นอน
ได้ดูแน่นอนลอยกระทงนี้
ค่ะ
มั่นใจได้ดูแน่นอน
แล้วอนันดาล่ะคะฉาก แก้ผ้ามีไหมคะ
เอ้า
<laughs>
ลอยกระทงเหรอ
ฉากที่อยากดูไง
ใช่ คือมุกทุกมุกจะกระจายหมด
อ๋อเหรอ
จะกระจายหมดกระจายให้อนันดาด้วย
อ๋อ
การกระจายมุกไม่ใช่อนันดาไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่เอา
อ๋ออ๋อ
เล่นอยู่ในเส้นเรื่อง
อ๋อ
อยู่ในเส้นเรื่องแล้ว มันหาเส้นเรื่องเอง
ค่ะ
พี่เท่งถ้าผมแก้ผ้าพี่ต้องแก้กับผมนะ
แกคู่
เฮ้ยไม่เอาพี่อาย
เข้ากองไหมมีเข้ากองไหม
เฮ้ย ทุกวันนี้หนังวายมาแรงมากพี่
เหรอ
อ๋อคู่จิ้นเหรอคะคู่จิ้น
คู่อะไรนางเอกทำอะไรอ่ะ
เออ
เออ
มันก็แก้หมดตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ พี่ได้เห็นวันนี้โหงวเฮ้งมาด้วยอันนี้เขาช่วยกำกับหรืออะไรไหมคะหรือว่า
อ๋อน้องหมวยเฮงเขามาคือเขา มาดูงานว่าพ่อทำงานยังไงทีมงานทำงานยังไง
อนาคตนางอยากอยู่ในวงแบบทำเรื่องอะไร
ใช่ใช่เพราะเขาก็เรียนภาพยนตร์มา เรามีแล้วก็จะถามเขาเพราะเขาเรียนมาจากนอกเขาจะมีภาพอะไรใหม่ๆมาบอกเราอย่างนี้พ่ออย่างนี้เราเสนอให้
ผู้ช่วยผู้กำกับไหมคะที่ว่า
ก็ ผู้ช่วยและผู้ช่วยอีก
ช่วยอีกช่วยผู้กำกับอีก
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แล้วหน่วยก้านโหงวเฮ้งพอจะแบบมาแบบทำงานตรงนี้ได้ไหมพี่เท่งว่า
น่าจะอยู่เบื้องหลังนะ ใช่เพราะเขาตัวค่อนข้างตัวเล็ก
แต่นางหล่ออยู่นะคะ
เนาะ แล้วลูกสะใภ้เนี่ย
พี่เท่งขอถามเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น เรารู้สึกยังไงบ้างกับส้มเช้งอะครับผม
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องไม่ไปงานบวช
งานบวชโงเ่เฮงนั่นน่ะ
ดราม่าไม่ทราบว่าไม่ได้ชวนไปงานบวชอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
มีข่าวเหรอ
ใช่ครับ
ข่าวอะไร ผมบอกตรงว่าผมเป็นคน ไม่ดูเลยสิ้นนะ ชีวิตจริงผมเนี่ยมือถือก็ไม่เคยพกเลย จะหยิบมือถือทีต้องเมื่อมีคนโทรมาหรือเรามีธุระปะปังโทรหาเขาแต่ส่วนมากหยิบมือถือมาแล้วกดบลูทูธฟังเพลงที่บ้านสวน เพราะฉะนั้นข่าวนี้ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย รู้
อย่างตอนนี้คนมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง
ไม่มีนะ ไม่มี ถ้าร้อยผมรู้ข่าวดีกว่าค่อยมาว่านะแต่วันนี้อยากให้ทุกคน happy บันเทิงเกี่ยวกับเรื่องทิดน้อยกัน เนาะเรื่องจริงผมไม่รู้จริงๆ ไม่รู้จริงแล้วมันไม่รู้จริงอะ
เรื่องลูกชายได้มาปรึกษาอะไรไหมครับพี่เท่ง หมายถึงโงเฮงได้มาพูดคุยอะไรกับเราไหม
เรื่อง คุยเรื่องหนังเรื่องอะไร
เรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างพี่ส้มเช้งที่ไม่ได้ไปงานบวชอะไรอย่างเงี้ย
บ้านไม่ได้คุยเลย
ไม่ได้คุยผมไม่ค่อยผม ชีวิตทุกวันนี้ผมอยู่บ้านสวนกับภรรยาสองคนเองแล้วก็ อะไรที่มันไม่สบายใจกับพ่อกับผัวเนี่ย เขาจะไม่พูดเลยนะ เขาจะไม่ให้เรารับรู้เรื่องอะไรไม่ดีเราเลยไม่รู้แล้วเราเป็นคนไม่อ่านข่าวไม่ดูอะไรแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่านี่งงไม่รู้อะไรเลยแต่บทก็สึกมาแล้วนานแล้วนี่ โอเคให้รู้เรื่องค่อยว่ากันนะ
แต่คือกับความสัมพันธ์กับพี่ส้มเช้งก็คือเป็นพี่น้องปกติ
โอ้ยพี่น้องอ่ะ พี่น้องไม่ใช่โอ้ยเมียหรอกพี่น้องนะอ้าวอย่าลืมนะครับ ลอยกระทงนี้ทิดน้อย2565เจอกันนะครับผมฝากด้วยนะครับทุกคนจะมีรอยยิ้มผมตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่อยากให้คนไทย หายเครียด เรื่องนี้ ผมให้คนไทยทุกคนตัดสินถ้าผมทำไม่ถูกใจท่าน ผมเคยคิดว่า ถ้าแล้วผมจะเล่นรายการอย่างเดียว ผมจะไม่เล่นหนังแล้วผมจะไม่กำกับหนังแล้ว ผมกล้าการันตีผมว่าผมมั่นใจกับเรื่องนี้มาก แล้วมันต้องเต็มที่กับการทำงานเพราะได้น้องสองคนมาร่วมงานด้วยทุกอย่างมันต้อง happy หมดผมอยากเห็นคนไทย หัวเราะ ยิ้ม หัวเราะทั้งน้ำตากับผมทิดน้อย2565ขอบคุณครับ